ค่ะ สวัสดีค่ะพี่หมู สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ
สวัสดีครับ
คะ ค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการ Smart Plan for Smart Life ค่ะ EP นี้นะคะก็จะต่อกับ EP ที่แล้วนะคะ ต่อเนื่องกันแต่เราแบ่งเป็น 2 ช่วงเวลาเนาะทุกท่านจะได้มีเวลาทำความเข้าใจกับแต่ละ EP นะคะ EP นี้ก็ยังพูดถึงเรื่องของ Thai Model นะคะ Thai Model ที่พี่หมูคิดค้นขึ้นมาเนี่ย มันก็จะล้อมากับ Three Bucket System ซึ่งThree Bucket System เนี่ยก็จะแก้ปัญหาพวก Sequence of Return Risk ต่างๆด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ย ใน Three Bucket System ที่มันเป็นรูปแบบของ Thai Model ของพี่หมู ก็จะเรียกว่าปลอดภัยกว่านะ ปลอดภัยกว่าสักหน่อยนึง เพราะพี่หมูจะมีติงนิดนึงว่าสิ่งที่เราคิดกันเนี่ยหลายๆอย่างมันมีความเสี่ยงอยู่มากนะคะ ยังไม่สามารถที่จะยึดติดเป็นแผนเกษียณ ซึ่งมันพลาดไม่ค่อยได้นะคะ ก็ถือว่ามาแนะนำเพิ่มเติมนะคะ เพื่อให้พวกเราเนี่ยมีการวางแผนที่รอบคอบแล้วก็รัดกุมมากยิ่งขึ้นนะคะ พี่หมูรบกวนช่วยย้อนนิดนึงว่า Thai Model ที่พูดถึงใน EP ที่แล้ว เราจะเชื่อมต่อถึง EP นี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ EP ที่แล้วเนี่ยผมก็ แสดงให้ดูนะฮะว่า Thai Model เนี่ย มันหน้าตาเป็นยังไงนะฮะแล้วก็แบ่งเงิน3กองเนี่ยแบ่งยังไงแต่ละกองต้องแบ่งเท่าไหร่เพราะอะไรนะฮะเอาไว้ตรงไหนนะฮะEP นี้เนี่ยผมก็จะ เอา Thai Model นะซึ่งมันเป็นสมการในเมื่อเป็นสมการเนี่ยมันสามารถที่จะทำอะไรได้เยอะเยอะแยะหลายเรื่องแล้ว Thai Model เนี่ยมันมีสมการอยู่4ตัวมีตัวแปรอยู่4ตัวนั่นแปลว่าผมจะ เอามาแสดงให้ดูว่าเราสามารถตั้งคำถามหรือเอาไปใช้งานได้4คำถามนะฮะดังต่อไปนี้ผมก็จะแชร์เลยนะฮะ
ก็ต้องดูที่หน้าจอพี่หมูจะแชร์สกรีนนะคะ
แชร์แล้วนะฮะ
ค่ะ
เมื่อกี้เรามาถึงกันตรง
ตรงสมการอ๋อมี4ตัวแปรที่เราชี้1 2 3 4เอาไว้
ตรงสมการนี้นะฮะ ใช่ครับนะฮะ ตรงสมการนี้นะฮะ ที่ ผมชี้เห็นว่าเรามี ตัวแปร1 2 3นะฮะมี4ตัวแปรเดี๋ยวเรามาดูว่าแต่ละตัวแปรเนี่ยเราจะไปคือการนำไปใช้งานนะฮะแต่ละตัวแปรได้ยังไงนะฮะ
ค่ะ
อันแรกเลยฮะก็คือเราเอาไว้ใช้เพื่อหาจำนวนเงินที่เราจะถอนใช้หลังเกษียณ
ค่ะ
นะอันนี้เราไม่ใช่หากองทุนเกษียณนะฮะเราจะหาว่าเราจะถอนใช้หลังเกษียณเท่าไหร่โดยที่แน่นอนครับเรา สมมุติว่าเราพอจะคาดการณ์ได้ว่าเดี๋ยวปลายปีนี้เราเกษียณหรืออีกสักปีหน้าจะเกษียณเราน่าจะมีประมาณสัก10 ล้าน นะตั้งเป็นตุ๊กตาเพื่อให้คิดง่ายนิดหนึ่งว่า คาดการณ์ได้ว่า วันที่เกษียณนะอีกไม่นานเราจะเกษียณจะมีประมาณสัก10 ล้านคำถามคือ10 ล้านเราจะใช้มันยังไงดีใช้มันปีละเท่าไหร่ถูกไหมฮะนะคนที่มันมีเงินก้อนคนที่มีเงินก้อนจะต้องตั้งคำถามแล้วว่า มี10 ล้านนะจริงไม่รู้ควรจะดีใจไหมนะควรจะดีใจนะทำงานมาทั้งชีวิตใช่ไหมฮะมี10 ล้านแต่คุณต้องถามต่อว่าแล้ว10 ล้านนี่คุณจะใช้ยังไง คุณจะบริหารยังไง
ปัญหาคือไม่ใช่ว่ามีเงินก้อนไหมตอนนี้มีปัญหาว่าถ้ามีเงินก้อนจริงๆขึ้นมาเนี่ยมันจะจัดการยังไงให้ถอนใช้แล้วพอดี
ที่สำคัญคุณจะ ใช่ครับใช่ครับไม่
ค่ะไม่ให้หมดไปก่อน
ยังไม่ถึงปัญหาที่ว่า10 ล้านจะลงทุนอะไรดีนะฮะยังไม่ถึงนะฮะ ยังไม่ไปถึงนั้นนะฮะ เราต้องมาคิดก่อนว่า10 ล้านเราจะบริหารจัดการมันยังไงแต่ไม่ใช่เรื่องของการว่าเราจะเอา10 ล้านไปเล่นหุ้นตัวไหนซื้อกองทุนรวมจัดพอร์ตยังไงดีไปคุยกับบลนบลจไหนดียังไม่ใช่ตรงนั้นนะฮะเอา step นี้ก่อนคือว่า10 ล้านเนี่ยเราเอา Thai Model เข้ามาจับนะฮะโดยใช้แนวความคิดเดิมก็คือว่าเงินเฟ้อ 3% นะฮะผลตอบแทนมโน 8% นะฮะผมจะใช้ตัวเลขให้เหมือนกับ EP ที่แล้วเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นแต่ในทางในโลกของมันจริงเนี่ยผมคิดว่า 8% นี่มันสูงไปนะฮะผมแนะนำที่ 5% นะฮะ
ค่ะ
อ่ะ ผลตอบแทนปรับปรุงนะฮะก็ต้องมีตัวนี้สมการตรงนี้นะฮะ แบ่งเงินเป็น3กอง กองที่1กองที่2เนี่ยมีระยะเวลาเท่ากับ10 ปี 10 ปีที่ว่านี้ก็คือ T ตัวเล็กสีส้มเนี่ยนะฮะ
ค่ะค่ะ
เวลา10 ปีก็คือระยะเวลาของกอง1บวกกอง2ส่วน T ตัวใหญ่30 ปีสีน้ำเงินตัวนี้ก็คือ เราคาดว่าเงิน10 ล้านเราจะใช้หมดภายในเวลา10 ปี30 ปีเงิน10 ล้านเนี่ยใช้หมดภายในเวลา30 ปีก็คือว่าถ้าคุณเกษียณอายุ60ก็อยู่ได้ถึง90นะฮะถึง90ก็แทนค่าสมการเลยแต่คราวนี้เรารู้แล้วว่าเงินกองทุนเกษียณเรามี10 ล้านเราไม่รู้ตัว R ถูกไหมฮะ อุปกรณ์หล่นนะเราไม่รู้ตัว R นะฮะเราอยากรู้ว่าตัว R ก็คือเงินที่เราจะถอนใช้แต่ละปีเนี่ยเท่าไหร่นะได้ยินนะฮะนะฮะ
ได้ยินค่ะ
โอเคเราก็แทนค่าไปนะฮะออกมาเรารู้ละเราจะต้องถอนใช้เกษียณเนี่ยมี10 ล้านต้องถอนใช้ปีละ 548,377 บาทเป็นไงฮะ เขาท่าใช่ไหมฮะก็คืออ่ะเหมือนเดิมฮะแบ่งเงินเป็น3กอง ถอนใช้ปีแรก 500,000 กว่าบาทนะฮะสมการนี้มีเงินทั้งหมด10 ล้านนะฮะ เหมือนเดิมครับกองแรกต้องมี 3R ถูกไหมฮะ
อืมค่ะ
แล้วก็ 548,000 คูณ3เลย เงินกองแรกถังแรกเอาไปไว้ธนาคาร ถอนกันเงินออกมา 1.6 ล้าน กว่าๆไปไว้ที่ธนาคารเอาไว้ใช้3ปีแรก ถังที่2ต้องมี 7R ก็เอา7มาคูณ 540,000 548,000 ก็เป็น 3.8 ล้าน เอา เงินก้อนนี้ ไปเดินหา คนที่มีความรู้ทางการเงินสักคนหนึ่งนะฮะ ไปมองหาหรือไปมองหากองทุนรวมนะฮะที่ความเสี่ยงต่ำกองทุนตลาดเงินกองทุนผสมนะฮะเอาไปไว้ตรงนั้นคาดหวังผลตอบแทนประมาณสัก 2-3% เพื่อใช้ใน7ปีถัดไปนะฮะ
ค่ะ
และถังสุดท้ายครับก็คือเอา10ล้านมาลบ 10R ถูกไหมฮะเพราะเราแบ่งเงินไปแล้ว2ถังถูกไหมฮะมาลบ 10R เหลือ4ล้าน5ถังนี้ก็เอาไปหา
อืม
อันนี้ต้องไปปรึกษานักวางแผนเงินที่มีความเชี่ยวชาญนะนักวางแผนการลงทุนและไม่ใช่นักการเงินนักวางแผนการเงินการลงทุนที่มีความเชี่ยวชาญที่จะทำบริหารเงิน4ล้าน5ของเราให้ได้ผลตอบแทน 8% เอ้ยจบ
อืม
นี่ฮะ จบละนี่คือ คำถามข้อแรกนะว่า
ค่ะ
มี10ล้านเราต้องถอนใช้ปีละเท่าไหร่
อันนี้คือลองใส่ตัวเลขให้ดูเลยนะคะเป็นโมเดล
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับนะฮะอ่ะมาดู คำถามที่2ตัวแปรที่2คือ
ค่ะ
หาระยะเวลาเงินกองทุน
เวลาอืม
นะฮะอ่ะโจทย์เดิมฮะเรามี10ล้านนะฮะ ผลตอบแทนปรับปรุงเท่ากับเท่านี้ นะฮะแล้วก็ตามสมการเดิมนะฮะเราอยากรู้สีน้ำเงิน นะฮะสีน้ำเงินนะฮะว่าเราจะต้องเท่าไหร่ ทีนี้คำถามคือ เราจะต้องรู้ว่าเราอยากจะถอนใช้ปีละเท่าไหร่ สมมุติว่าเรามี10ล้านเราบอกเราอยากใช้เดือนละ 50,000 ใช่ไหมฮะ 50,000 ก็คือปีละ 600,000 ก็คือ
ค่ะ
R ก็มีค่าเท่ากับ 600,000 นะฮะ
ค่ะ
แทนค่าสมการเลย
อืม
แทนค่าปั๊บเราก็ทำการแก้สมการปุ๊บปั๊บปูมป้ามเรารู้แล้วว่าเงิน10ล้านของเราเนี่ยถ้าเราถอนใช้ เริ่มต้นที่ปีละ 600,000 เราใช้ได้27ปีกว่า
ค่ะ
นะเห็นไหมฮะเรารู้ว่าซึ่งถ้าเราคิดว่าเรา27ปีเราน่าจะอยู่ถึง30ปีแสดงว่า
อืม
600,000 นี่มันมากไปถูกไหมฮะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเราก็ต้องลด ซึ่ง ตัวอย่างก่อนหน้านี้ก็คำนวณให้ดูแล้วว่าถ้าคุณต้องการที่จะมี10ล้านแล้วตามเงื่อนไขนี้ใช้ได้30ปีคุณต้องถอนใช้ปีละประมาณ 548,000 กว่าถูกไหมฮะ
อือฮึ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ยเราตั้งโจทย์กำหนดไว้ที่เราถอนใช้ปีละ
ค่ะ
600,000 ซึ่งมากกว่าโจทย์ข้อที่แล้วมากจากผลลัพธ์ของโจทย์ข้อที่แล้วผลมันก็คือ เงินที่เรามี10ล้านมันก็จะมี ระยะเวลาที่จะใช้เนี่ยได้น้อยกว่า30ปีก็คือผลลัพธ์ออกมาคือได้แค่27ปีกว่า
ค่ะ
นี่ฮะเห็นไหมฮะอันนี้คือวิธีการตัวอย่างที่2ของการนำสมการนี้ไปใช้
อือฮึ
นะฮะก็เก็ตนะฮะก็ทีนี้ก็เหมือนเดิม
คือตัวที่สองคือ T เวลาเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
นะฮะ นะฮะ นะฮะนี่ก็เหมือนเดิมก็แบ่งเป็น3แต่ว่าจะเห็นได้ว่าตัวอย่างนี้ผมใช้อันแรกเป็น
อ๋อ
2R อันที่2เป็น 5R
ค่ะ
นะปกติผมใช้ 3R กับ 7R นะ
อ่าอ่าอ่า
ซึ่ง เนื่องจากมันเป็นสมการเนี่ยเพราะฉะนั้น
คือ10 ปีเนาะอันนี้คือ7 ปี
มัน 7ปีมันปรับได้หมดนะฮะ มันปรับนู่นว่าเราอยากจะให้เงิน2ถังเนี่ยเงิน2กองเนี่ย
ค่ะ
ไม่สิต้องบอกว่าเราอยากจะให้เงินกองที่3มีเวลา
นานเท่าไหร่
ลงทุนกี่ปีนานแค่ไหน
ค่ะ ถ้าอยากให้กองที่สามมีเวลา10ปี8%เฉลี่ยที่หมูพูดคลิปที่แล้วเนี่ย
ก็ได้หรือ
ก็คือต้องเป็น10เป็น3กับ7
ใช่ครับใช่ครับควรเป็นแบบนี้
ถ้า 2กับ 5ก็คือ7มีเวลา7ปี
ใช่ครับหรือคุณจะบอกว่าเอาถังหนึ่งถังสอง5 ปีก็ได้นะ1 กับ4ก็ได้2กับ3อันนี้ขึ้นอยู่กับคุณเลยเพราะ
อืม อ่า อยู่กับภาวะตลาดแล้วก็อยู่กับความสามารถในการลงทุนของแต่ละบุคคลด้วยเนาะ
ผมทำเป็นสมการไว้หมดแล้ว ผมใช้คำว่าขึ้นอยู่กับจินตนาการของ ผู้แนะนำหรือจินตนาการของตัวคุณเองเลย
เออ จริงๆอาจจะพูดเรื่องอายุเกษียณก็ได้ไหมคะเกิดคนที่อายุเกษียณที่เขาคิดว่าเขาเกษียณตอนอายุ50อะค่ะ
ครับ
มันอาจจะใช้ถังหนึ่งถังสองที่ระยะเวลาสั้นลงก็ได้ไหมเขายังรับความเสี่ยงได้อยู่
จริงๆแล้วถังหนึ่งถังสอง สั้นสั้นหรือยาวเนี่ยผมคิดว่า มันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างนะฮะก็
อืม ค่ะ
มันไม่ได้หมายความว่าเขาอายุน้อยแล้วก็จะรับความเสี่ยงได้มาก
อืม
นะผมว่าการที่อายุน้อยแล้วความเสี่ยงได้มากมันเป็นเพราะว่าเขามีเวลาลงทุนนาน
หารายได้ใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับมีเวลาลงทุนนานรวมทั้ง
ยังมีแรงถ้าเกิดมันพลาดมันยังมีแรงหาเงินอยู่
ใช่ครับใช่ใช่
มีเวลาด้วย
นะซึ่งเรื่องพวกนี้
อืม
อย่างที่ นักวางแผนการเงินก็ชอบพูดไงฮะว่ามันขึ้นอยู่กับว่า คุณรับความเสี่ยงได้แค่ไหน
ค่ะ
มันเป็นเรื่องเฉพาะคนนะว่าแต่ละคนเนี่ยรับความเสี่ยงได้แค่ไหนนะซึ่งเรื่องของการรับความเสี่ยงได้แค่ไหนเนี่ยมันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่า
อืม ค่ะ
ability to take risk กับ willing to take risk นะว่าความสามารถของคุณเนี่ยรับความเสี่ยงยังไงแต่ว่าและแค่นั้นไม่พอฮะคุณพร้อมที่จะรับไหมพร้อมแค่ไหนที่รับความเสี่ยงด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะฮะมันขึ้นอยู่กับ2อย่างนี้นะฮะ ก็อ่ะอันนี้คือตัวอย่างนะฮะ
อ่า
20 ปีกว่านะฮะ
เรื่องของที่เมื่อกี้ค่ะ
อ่ะมาดูตัวอย่างต่อไปนะฮะ ตัวอย่าง
ผลตอบแทน
หาผลตอบแทนของเงินกองที่3นะฮะเหมือนเดิมฮะ
อ๋อ
นะ
คือการไม่มีตัวแปรให้ฟังอยู่สี่ตัวนะนี่ตัวอย่างเรื่องผลตอบแทนละ
มี10 ล้านนะฮะ เราควรจะเอาไปเราจะต้องเอาเงินกองที่3ไปบริหารให้ได้เอาไปลงทุนให้ได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเรามี10ล้านแล้วต้องการใช้เริ่มต้นที่ปีละ500,000 นะเราอยากรู้ว่าเอ๊ะเราควรจะต้องเอาเงินกองที่3เราไปลงทุนได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ดี
ค่ะ อืมค่ะ
นะฮะ เนี่ยออกมาแล้ว นะแต่อันนี้คือผลตอบแทนปรับปรุงซึ่งต้องไปแทนค่าในสมการผลตอบแทนปรับปรุงอีกทีหนึ่งก็ออกมาอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
6.8%
อืมค่ะ
เห็นไหมฮะเรามี10ล้านเราบอกเราอยากถอนใช้ ปีแรก 500,000 บาทนะฮะโดยที่มีระยะเวลาใช้เงินนาน30ปีนะฮะเงินกองที่3เรา จำเป็นไหมต้องเป็น8เป็น 5ได้ไหมเป็น4ดีไหม
อืม
ไม่รู้เอามาใส่สูตรปั๊บตอบได้เลยว่าต้องเป็น 6
อยู่ที่ความ conservative ของแต่ละคนด้วยค่ะ
ใช่ครับใส่สูตรปั๊บตอบเลยว่าต้องเป็น 6.8 ซึ่งตัวนี้ก็จะบอกได้เลยว่าคุณคิดยังไงกับ
อืม
6.8 นะบางคนอาจจะบอก 6.8 เสี่ยงไป ถ้าเสี่ยงไปนั่นแสดงว่าคุณต้องปรับลดเงินถอนใช้ให้ลดลง นะฮะลดลง นะฮะหรือบางคนบอก 6.8 กำลังดีนะก็รับได้เพราะว่าในใจคิดไว้ว่าน่าจะได้สัก8แต่มันผลว่าเป็น 6.8 มันก็โอเคแล้วก็พอใจกับการที่จะมีเงินใช้ 500,000 บาทคิดว่าพอก็จบ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็ถือว่าเป็นการวางแผนที่ เหมาะสมเพราะว่าเราคาดหวังผลตอบแทนไว้ตั้ง8นะฮะแล้วก็เราพอใจกับการใช้เงินแค่ปีละ
อืม
500,000 แต่จากการคำนวณเนี่ยผลตอบแทนมันแค่
ค่ะ
6.8 เพราะนั้นโอ้นะฮะ ผลตอบแทน 6.8 แต่คาดหวัง 8 นี่ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะฮะก็เหมือนเดิมฮะก็มาจาก3กองนะฮะ
ค่ะ
3กองก็แบบนี้นะฮะ เป็นแบบนี้ มนไทมโนนี่ฮะจบนะฮะ ก็ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนำไปใช้งานนะฮะก็มีเท่านี้ฮะคลิปนี้สั้นๆ
หมู ปิด share screen นิดนึงนะ
สั้นๆ
คะช่วงท้าย
ครับ เรียบร้อยครับ
โอเคค่ะก็คือคลิปนี้เป็นคลิปที่แสดงวิธีการแทนค่าของ Thai Model
ครับ
นะคะแล้วก็มีคำแนะนำด้วยว่าการแทนค่าแต่ละตัวเนี่ยมันก็คือขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะแล้วก็มีข้อควรระวังในการที่จะตัดสินใจเพราะทุกอย่างนี้มันเป็นการคาดการณ์หมดเนาะมันยังไม่ถึงอะ
ครับ ใช่ครับ
ไม่ว่าจะตัวเลขอะไรก็ตามมันก็คือคาดการณ์ที่จะต้องถามตัวเองเวลานี้มันมี
ใช่ครับ ใช่ครับ
ปัจจัยเยอะนะทั้งอายุที่เริ่มคิดจะเกษียณแต่ละคนก็คนละอายุกัน สุขภาพก็สำคัญนะคะปัจจัยครอบครัวอีกนะว่าเกษียณคนเดียวหรือเกษียณเป็นครอบครัวต้องดูแลค่ะอีกมันเยอะมากเลยแบบที่ผมก็เลยลงรายละเอียดว่าใน4ตัวแปรที่จะใส่ในสมการ
ครับ
TM เนี่ยลองสำหรับแต่ละท่านที่จะลองนำไปใช้เป็นของตัวเองขึ้นมา
ครับ
ควรจะใช้ตัวเลขไหนนะคะค่ะช่วงท้ายผมมีอะไรฝากถึงทุกท่านไหมคะ
นะฮะก็อยากจะฝากให้ทำความเข้าใจนะฮะโดยเฉพาะคนที่ทำงานเป็นนักวางแผนการเงินนะฮะ
ค่ะ
คนที่ทำงานเป็นนักวางแผนการเงินคนที่ให้คำปรึกษาลูกค้าในเรื่องของการวางแผนเกษียณนะฮะก็อยากจะ
ค่ะ
ฝากให้ทำความเข้าใจกับโมเดลนี้นะฮะแล้วก็นำโมเดลนี้ไปใช้กับลูกค้านะฮะมันก็จะช่วยให้ลูกค้าเนี่ย ลดความเสี่ยงหลังเกษียณลง นะฮะแล้วก็ผมสร้างมันเป็นสมการขึ้นมาเนี่ยเพราะฉะนั้น มันสามารถที่เอาไปพลิกแพลงนะใช้หาคำตอบได้ หลายๆเงื่อนไข นะฮะแล้วก็ใครที่
ค่ะ
สงสัยไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามมานะฮะผมก็ยินดี ที่จะตอบเพราะว่าผมอยากจะให้โมเดลนี้เป็นที่นิยมเอามาแทนเรียกได้ว่าเอามาแทนวิธีที่ใช้อยู่ทุกวันนี้เลยในบ้านเรานะฮะ
โอเคค่ะยอดเยี่ยมมากขอบคุณพี่หมูมากเลยนะคะที่
ครับขอบคุณมากครับ
นำเรื่องนี้มาให้พวกเราไม่ประมาทกันแล้วก็วางแผนกันที่รัดกุมมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็พบกันใหม่นะคะใน
ครับ ครับ
EP ถัดไปจะมีเรื่องของการวางแผนเกษียณ
ครับ
ในส่วนไหนๆมาแชร์ให้ฟังกันอีกนะคะแล้วพบกันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ